กินไอศครีมจ้า
อันนี้ โอ้ โหอันนี้นะ
ไอศครีม แซ่บหลาย
นี่นี่นี่ โปรตีน
อันนี้กินร้อย
โฟโต้แล้ว
โอ้นี่ก็นี่ก็ไม่อันนี้ก็ได้
เนื้อปลาอร่อยนี่
อร่อยเหรอ ไม่ใช่
ชาไทยอร่อย อืมอร่อยเนาะ อร่อยนะชาไทยอร่อย อืม อร่อย
อร่อยมาก
ชาไทยกินร้อยค่ะไหม
โอ้อันนี้อร่อยนะ
อืม
เอ้ย Here no ash. Here no ash. Here, here good and here no good. <laughs>
อืมอันนี้โอริโอกับป้านี่โอริโอนี่
อ่า
อันนี้โอริโอกูด
อันนี้ for you.
อันนี้ for you อืมบลูเบอร์รี่ยายยายบอกกินบลูเบอร์รี่อ่ะให้เปรี้ยว เปรี้ยว
เปรี้ยวอ่ะไม่อันนี้ก็ for you no problem.
อื ม
สวัสดีจ้า วันนี้พามาเก็บพริกกันจ้าพี่น้อง พริกในกระถางนะคะ เก็บพริกในกระถางค่ะ นี่นะจ๊ะ พริกดกมากค่ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะเราก็จะเก็บลูก สุกๆนะคะ พี่น้อง เก็บไปตำน้ำพริกบ้าง ตากแดดไว้บ้างนะคะ ลูกสุกๆค่ะ ถ้าไม่เก็บมันก็จะเน่าหล่นทิ้งหมดนะคะ นี่นะคะ อันนู้นเป็นมะละกอ ในสวนนะคะ ผักในสวนค่ะพี่น้อง ผักในสวนจ้า นี่นะจ๊ะ Nadaก็จะเก็บพริกนะคะ เก็บพริก เก็บพริกค่ะ เก็บพริกไปตำนะคะ พี่น้อง เก็บพริกไปตำจ้า เก็บพริกไปตำน้ำพริกกันจ้า เนี่ยเม็ดสุกๆเยอะแยะเลยค่ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ ถ้าไม่เก็บมันก็จะหล่นทิ้งหมดนะคะ เม็ดแดงๆ เม็ดแดงๆ ถ้าเรากินไม่หมดเราก็เก็บไปตากแดดค่ะพี่น้อง เก็บไปตากแดดนะคะ วันนี้พาชมสวนค่ะพี่น้อง สวนพริกสวน ในบ้านนะคะ สวนในบ้านบริเวณบ้านจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ เก็บพริกกันจ้า นี่นะจ๊ะ ดกมากจ้ะพริก พริกดกมากเลยจ้านี่จ้ะ นี่ดกๆนะคะพริก มีพริกมีตำลึงนะคะข้างรั้วผักข้างรั้วจ้ะ นี่นะ สวัสดีจ้าวันนี้พามาเที่ยว บิ๊กซีนะคะบิ๊กซีโรงเกลือจ้า สวัสดีจ้าตอนนี้ Nada อยู่ที่บิ๊กซีนะคะ พามาเที่ยวบิ๊กซีเอ่อ โรงเกลือค่ะพี่น้องอยู่ที่บิ๊กซีเอ่อตลาดโรงเกลือนะคะ นี่นะคะคนเงียบมากค่ะที่เอ่อบิ๊กซีนะคะบิ๊กซีตลาดโรงเกลือจ้านี่นะจ๊ะ คนเงียบมากเลยค่ะตลาดบิ๊กซีโรงเกลือนะคะ นี่นะคะพี่น้องนับคนได้เลยจ้า มีแต่พนักงานขายนะคะคนซื้อก็ไม่ไม่ไม่มีเลยนะคะพี่น้องเงียบมากๆเลยค่ะ นี่นะคะมีคนขายยืนอยู่นะคะพี่น้อง ไอ้คนเดินซื้อไม่มีเลยค่ะเพราะว่ามันอยู่ติดตลาดโรงเกลือนะคะ ตอนนี้ตลาดโรงเกลือยังไม่เปิดค่ะ ด่านก็ยังไม่เปิดนะคะพวกกัมพูชาก็ยังไม่เข้าไม่เข้ามาไม่ได้นะคะ ช่วงนี้สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะที่ แถวสระแก้วอรัญนะคะ นี่นะคะตลาดโรงเกลือนะคะ บิ๊กซีเงียบมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารแช่เย็นนะคะเป็นพวกปลาพวกเอ่อ หมูนะคะแช่เย็นนะคะมันฝรั่งแช่เย็นอะไรแบบนี้ค่ะ นี่นะคะพี่น้อง บรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยค่ะไม่มีคนเลยค่ะ นี่นะคะ มองไปทางไหนก็ไม่มีคนนะคะมีแต่ พนักงานขายค่ะ ตลาดโรงเกลือนะคะ บิ๊กซีอยู่ติดชายแดนเลยนะคะอยู่อยู่ติดชายแดนเลยค่ะ ชายแดน กัมพูชาอรัญญประเทศนะคะ เงียบมากๆค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นพิซซ่านะคะพิซซ่า นี่นะคะ มันจะไหวไหมคะนี่เงียบแบบนี้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นพวกหมูสดเป็นไก่สดอะไรพวกนี้นะคะนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลานะคะมีปลาทู เอ่อ ปลาอะไรนะปลาแซลมอนอะไรพวกนี้เยอะค่ะพี่น้อง นี่นะคะ แช่เย็นแล้วก็แช่เย็นอีกนะคะมันเงียบเงียบมากเลยค่ะที่อรัญญประเทศนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นพวกหัวปลาแซลมอนนะคะพี่น้อง นี่นะคะ อันนี้ราคาก็ร้อยกว่าบาทนะคะเป็นปลาแซลมอนจ้า เงียบมากๆเลยค่ะที่บิ๊กซีจ้า มีคนเดินอยู่ไม่ถึงห้าสิบคนนะพี่น้อง ทั้งห้างนะคะ ไม่ไม่นับรวมเอ่อ เอ่อพนักงานนะคะ มีแต่พนักงานค่ะแต่คนซื้อไม่มีเลยค่ะพี่น้อง เงียบมากๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกโยเกิร์ตอะไรนะคะนี่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นเอ่อ ถ้วยชามนะคะ ในห้างบิ๊กซีค่ะ นี่นะคะ ไม่มีคนเลยค่ะพี่น้องดูนะคะนี่นะคะ เดินชมไปด้วยกันนะคะพี่น้องเดินชมของพอนะคะคนไม่มีค่ะ เงียบจริงๆนะคะพี่น้องเงียบจริงๆเลย มันเงียบอะไรขนาดนี้เนาะ เงียบมากๆ มีแต่ของตั้งขายแต่ไม่มีคนซื้อเลยนะคะ อีกอย่างเศรษฐกิจก็ไม่ดีด้วยค่ะ ตอนนี้ทางสระแก้วอรัญก็เตรียมพร้อมกันอยู่นะคะพี่น้องก็บางคนก็ ยังเอ่อเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าอยู่นะคะเพราะว่าสถานการณ์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะตอนนี้ค่ะ ก็ต้องระวังตัวกันนะคะพี่น้อง นี่นะคะสภาพอารันก็เป็นอย่างนี้นะคะพี่น้องนี่นะคะ คือมันโล่งไปเลยค่ะพี่น้องไม่มีคนเลยค่ะมีอยู่นับคนได้นะคะ คนซื้อไม่ถึงห้าสิบคนนะคะ เงียบมากๆเลยค่ะ ตลาดโรงเกลือค่ะ บิ๊กซีนะคะบิ๊กซีโรงเกลือจ้า นี่นะคะไปเอ่อ บริเวณไหนก็ไม่มีคนนะคะมีอยู่คนสองคนนะคะ นอกนั้นก็เป็นพนักงานขายนะคะ ของลดราคาเยอะค่ะพี่น้องของลดราคาเยอะนะคะ Nada ซื้อน้ำมันได้ขวดเท่าไหร่นะสี่สิบเจ็ดบาทค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นแผนกขนมนะคะ นั่นน่ะไม่มีคนเลยค่ะพี่น้อง นั่นนะคะ นู่นมีอยู่คนสองคนนะคะ มีพนักงานขายคนหนึ่ง เงียบมากๆเลยค่ะ ที่บิ๊กซีสระแก้วเอ่อของลดราคาเยอะนะคะ นี่นะคะพี่น้องของลดราคาเยอะมากค่ะ บิ๊กซีสระแก้วโรงเกลือนะคะ ตลาดโรงเกลือจ้า นี่ก็จะเป็นเอ่อพวกน้ำมันพืชนะคะ ขวดสี่สิบแปดบาท นั่นนะคะ ของขายเยอะแยะมากมายแต่ไม่มีคนเลยจ้า เงียบเหงามากๆเลยนะคะ ตลาดโรงเกลือค่ะ บิ๊กซีโรงเกลือนะคะ รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ ดูแต่ของนะคะ พี่น้องอย่าอย่าอย่ามองหาคนนะคะ ไม่มีคนเลยจ้าเงียบมากๆค่ะ อันนี้พวกนี้ก็เอามาลดราคานะคะ พวกซอสพวกน้ำมันพืชอะไรพวกนี้นะคะ Nada ก็ซื้อไปหลายขวดนะคะ ตาองุ่นขวดละสี่สิบเจ็ดบาทนะคะ อันนี้น้ำมันหอยสี่สิบห้าของลดราคาเยอะนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เพราะว่ามันไม่มีคนซื้อเนาะ เศรษฐกิจไม่ดีด้วยอะไรด้วยจ้ะ บิ๊กซีนะคะ บิ๊กซีอรัญญประเทศจ้ะ จังหวัดสระแก้ว ของใช้เยอะค่ะ ของใช้เยอะมาก น้ำมันนี่ขวดสี่สิบสามบาท นี่นะคะ ของราคาถูกมากเลยนะคะ นี่นะคะพี่น้องเงียบมากๆเลยค่ะ มีแต่ของตั้งขายแต่ไม่มีคนซื้อนะคะ ที่บิ๊กซีโรงเกลือค่ะพี่น้อง พาเดินชมของนะคะในห้างกันจ้า วันนี้ไม่รู้จะไปไหนนะคะ Nada ก็เอ่อพาเที่ยวห้างค่ะพี่น้อง พาเดินตากแอร์นะคะ ตากแอร์เที่ยวห้างกันจ้า เนี่ยอย่างที่เห็นเลยค่ะพี่น้อง ไม่มีคนเลยค่ะ เงียบมากๆเลยค่ะ มีแต่พนักงานขายนะคะ พนักงานขายก็ก็น้อยลงค่ะพี่น้อง นี่นะคะ นี่ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่เปิดด่านไม่เปิดอะไรนะคะ พี่น้องก็คงจะเป็นเอ่ออย่างนี้ตลอดไปนะคะ เป็นอยู่ในสภาพนี้นะคะ แต่ตอนนี้สถานการณ์ก็ไม่ค่อยดีนะคะ ไม่น่าจะเปิดด่านนะคะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้เขาก็แจ้งศูนย์อพยพมานะคะ พี่น้องเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่า ทางอำเภอเขาก็แจ้งศูนย์อพยพไว้นะคะ พี่น้องว่าถ้าเกิดเหตุไม่ อะไรแบบนี้ขึ้นก็เราสามารถไปที่ศูนย์นั้นได้เลยค่ะ ตอนนี้คนเฒ่าคนแก่ก็เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าไว้เหมือนเดิมนะคะ พี่น้อง พร้อมที่จะอพยพนะคะ จะเกิดถ้าเกิดมาเปิดด่านอีกก็ ถ้าไม่เปิดก็เป็นสภาพแบบนี้นะคะ พี่น้อง คงจะไม่ได้เปิดง่ายนะคะ ด่านพรมแดนนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ สภาพนะคะ พี่น้องแบบนี้เลยค่ะ เงียบมากค่ะ ตลาดโรงเกลือนะคะอำเภออรัญญประเทศค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ Nada เดินซอยนู้นซอยนี้นะคะ พี่น้องล็อกนู้นล็อกนี้ก็ไม่มีคนค่ะ ยิ่งในตลาดโรงเกลือนะคะรองเท้ามือสองเยอะมากค่ะ พี่น้อง กองเต็มนะคะ แต่ก็ไม่มีคนซื้อนะคะ เงียบมากๆเลยค่ะ พี่น้องเนี่ยค่ะ มีคนเดินอยู่สองสามคนนะคะ ห้างทั้งห้างนะคะ พี่น้อง เงียบมากนะคะ เขาก็เปิดแอร์เย็นฉ่ำนะคะ Nada ก็ เดินตากแอร์อะไรไปค่ะ พี่น้องนี่นะคะ เงียบมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นแผนกขายอาหารอาหารสำเร็จรูปนะคะ ตรงนี้นะคะ ล็อกไหนล็อกไหนก็เงียบเหมือนกันหมดค่ะพี่น้อง ไม่มีคนเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ขายอาหารแปรรูปอะไรพวกนี้ อาหารสำเร็จรูปอะไรพวกนี้นะคะ พี่น้อง นี่นะคะ ของแช่เย็นแล้วแช่เย็นอีกนะคะ มันไม่ไม่มีคนนะคะ เงียบมากๆเลยค่ะนี่นะคะ พี่น้องพาชมนะคะ พาชมห้างกันจ้า พาเดินห้างค่ะ ห้างบิ้กซีนะคะ ตลาดโรงเกลือค่ะ พี่น้อง นี่นะคะ อย่างที่เห็นนะคะ พี่น้องไม่มีคนเลยค่ะ มีอยู่สองสามคนนะคะ มีพนักงานขายค่ะ พี่น้อง ปกติตรงนี้จะคนเยอะมากนะคะ ช่วงที่ว่าไม่มีสถานการณ์อะไรนะคะ สถานการณ์ปกติก็มีคนกัมพูชาคนไทยนะคะ มาเดินกันเยอะมากค่ะ พี่น้อง แต่ตอนนี้ไม่มีคนเลยค่ะ นี่นะคะ เงียบจริงๆค่ะ พี่น้อง เงียบจริงๆเลยค่ะเงียบมากๆค่ะพี่น้องห้างทั้งห้างมีอยู่ไม่กี่คนนะคะ นับจำนวนคนได้เลยค่ะพี่น้อง ส่วนมากจะเป็นเอ่อคนขายเอ่อของนะคะ ไอ้คนมาเดินซื้อของไม่มีเลยค่ะพี่น้อง มันเงียบมากๆค่ะ เงียบจริงๆค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นเอ่อศูนย์อาหารนะคะ นี่นะคะ มีอยู่สองสามคนสี่ห้าคนนะคะพี่น้อง นับคนได้เลยค่ะนี่ล็อกตรงนี้ก็ไปแล้วนะคะ หนึ่งล็อก ไม่มีคนเช่าแล้วค่ะพี่น้อง ในห้างบิ้กซีนะคะ ตลาดโรงเกลือค่ะ นี่นะคะ ล็อกว่างหลายล็อกเลยค่ะพี่น้องงั้นไม่มีคนซื้อคนเช่าก็อยู่ไม่ได้นะคะ พี่น้องก็ต้องออกไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะ เผื่อว่าสถานการณ์ปกติก็จะได้กลับมาขายอีกนะคะ พี่น้อง มันเงียบมากๆเลยค่ะ เมื่อวาน Nada ไปที่บิ๊กซีในจังหวัดสระแก้วก็เงียบเหมือนกันค่ะพี่น้องในตัวจังหวัดนะคะก็เงียบค่ะ แต่ตรงที่ Nada เดินอยู่นี่เป็นบิ๊กซีตลาดโรงเกลืออรัญญประเทศนะคะพี่น้อง นี่นะคะ นี่ก็แฟน Nada นะคะพี่น้อง แกก็มาซื้อของซื้อของใช้อะไรแบบนี้นะคะที่ห้างบิ๊กซีนะคะ นี่นะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น ของเอ่อเขาเอามาจากพม่านะคะพี่น้องเป็นไอ้อะไรนะ หยกเป็นหยกเป็นพวกหยกอะไรพวกนี้นะคะพี่น้อง นี่นะคะ ของสวยงามจ้ะพี่น้องพาเดินดูสองสวยงามนะคะ เงียบมากค่ะพี่น้องเงียบมากๆค่ะ นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและมาให้กำลังใจค่ะ คลิปนี้ Nada ยังอยู่ที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วอยู่นะคะพี่น้องอยู่ที่บิ๊กซีตลาดโรงเกลือจ้า นี่นะคะพี่น้อง เงียบเงียบค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจตลอดนะคะพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านนะคะ